มื้อนี้ก็มาอีกแล้วเด้อค่ะมาหาหน่อไม้ เบิ่งวิวเทิงเขานะนี่มาทางภูเหล็ก อันนี้ตอนนี้อยู่ภู ภูหลวงนะคะ อันเชิงทางนี้เป็นภูพระเอกนะคะอันนั้นภูประพางนะ เชิงทางนานะคะเห็นไหม วิวสวยเนาะ แนมลงไปสิเห็นนายายลำไพนะนี่อยู่หัวนายายลำไพ แถวนี้เป็นนาน้องเปิ้ลนะนี่ สามไห้นี้เนาะ ปลาอย่างทางเบิดและแถวหลุมนะคะปลาอย่าง ก็จะเป็นภูเหล็กไฟนะอันงอมงอในภูเหล็กไฟ อันนี้สิเป็นภูโกโลนตัวนี้ อันพุ่นสิเป็นภูตะมองบ้านกกตูมนะคะเนาะ บ้านทำปะไปหาหน่อไม้กัน นี่สมุนมาแล้วเมื่อเช้าหายแต่เมื่อวานนี้เมื่อเช้าไปหาแต่เช้าหุ่นชกชก ชกชก ชก หนูจะบิขึ้นไปแล้ว ค่ะเดี๋ยว วันนี้ก็ได้พามาหาหน่อไม้อีกมือนึงนะคะ มากับ หมูอ้วนหนู เมื่อยไหมเมื่อยไหม
สวัสดีค่ะ
โอ้โห หายใจ บ่ทันแล้วหอบขึ้นนะ ปะ บ่ได้ บ่ได้ถืออัน นั่นมาเลยนะ มื่อนี้บ่ได้เอาอุปกรณ์ขึ้นมาก่อนนี้อ้ออยู่บ่ เดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อนเด้อ เออมีอยู่บ่ เฮาก็สิหักแล้วก็ปอกเอามาเลย อันนี้ปลูกต้นหยัง อ๋อ ต้นขี้เหล็ก ป่าไม้มาปลูกต้นขี้เหล็ก โอ้ยแหน่งน้อยแท้คุณแม่เอ้ย ก่อนนี้คือบ่ค่อยมีนะ โอ้ แหน่งสุดแล้ว โอ้ย เนี่ยนี่ละ โอ้ ทันมาละนะ ช่วงเขาหาตอนนู้นนะไข่อยู่ได้ ได้สองอันแล้ว ค่ะได้ ได้เขย่าเอามันสูง ถ้ามาช่วงหนึ่งนะพอดี อึบอืม สอง ได้สองอัน ค่ะนี่ เอาไว้ไปรวมกันอยู่นู่นนะเดี๋ยวหาเขาไปหาเขย่าเอาเนาะ มันเมิดแล้วเนาะไม่ยามนี้นะแม่ ได้สำใดก็เอาละ ตามมีตามเกิด มันลาเลยเด้ หอมได้หน่อไม้ยามนี้นะหอมหอม เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนนะกันเนาะ ย่านแต่แตนโตนั่นละโต มันสูงเบิด โอเปิ้ลเพิ่มมาสลับอันนี้ โอ้บ่ค่อยมี ต้องไปฟังพุ่น โอ้ยไม้สังตาฉันนะ กำลังกำลังแตก ปากเอาเลยนะสองอันนะ ปอกเอาเลย
ปอดจังได๋ทายอยู่นี่ ต่างคน
โอ้โห เอาลมหนามเลยเหรอ โอ้ เอา ก็เดี๋ยวว่าพัดกันทายพัด
เอาบ่ว่า
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ของเจ้ามาใครนี้ก็ตอบบ่ได้
เออเอาเอาเลย เอาเลยเจ้า เดี๋ยวขอหาก่อนนี่กันเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวถอน
เอาเดี๋ยวขอตอบก่อน